If only I could live my life a thousand times, I'd live it.
แน่นอนครับนี่เลยครับมีทั้งขวดน้ำท็อปส์นะครับแล้วก็นี่ครับมากันเป็นถุงเลยครับสำหรับผมเนี่ยผมลุ้นอยากให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมเข้าร่วมแคมเปญนี้ด้วยกันนะครับโครงการดีๆแคมเปญเรื่องรีไซเคิลอันนี้
If only I could live my life.
สามารถนำไป drop off ได้ที่ท็อปทั้งหมด 6 สาขาด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยท็อปสาธุประดิษฐ์ท็อปพัฒนาการ 30 ท็อปฟู้ดฮอลล์สุขุมวิท 39 ท็อปนาคนิวาสและที่ภาคใต้อีก 2 สาขานะครับก็คือท็อปที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีและที่สุดท้ายคือท็อปหาดใหญ่วิลเลจที่จังหวัดสงขลาครับ
If only I could live my life.
ในเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมนี้เราเชื่อมั่นว่าการที่ทำอะไรแบบนี้ไปด้วยกันเนี่ยครับเราสามารถเป็นพลังเล็กๆช่วยกันสร้างให้โลกใบนี้เป็นโลกที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นไม่ใช่เพื่อวันนี้อย่างเดียวแต่เพื่อสำหรับลูกหลานเราในอนาคตด้วย
Dum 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 dum.